ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มารู้จักกับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับผม เอ่ออันนี้ก็คือต้นเตยทองนะครับหรือต้นเตยด่างนะครับผม ก็ลักษณะจะคล้ายๆเศรษฐีเรือนนอกนะครับเศรษฐีเรือนนอกจะใบเอ่อ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่า เอ่อเตยทองหรือว่าเตยด่างก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีลำต้นนะครับ มีลำต้นขึ้นมานะครับโดยขยายพันธุ์ก็แยกหน่อนะครับแยกหน่อ อ่าปลูกง่ายนะครับทนแล้ง ก็คือปลูกคล้ายๆมีน้ำเลี้ยงด้านล่างก็ได้นะครับเพราะว่าจะมีเง่าตรงนี้นะครับมีต้น นะครับก็เชื่อกันว่าปลูกไว้หน้าบ้านหรือว่าหน้าสำนักงานนะครับ ก็จะทำให้การค้าขายหรือธุรกิจนะครับในการทำธุรกิจนะครับจะเจริญรุ่งเรืองเป็นเสริมดวงเรียกทรัพย์นะครับ เเพิ่มโชคลาภให้กับผู้ที่ปลูกนะครับผม ก็นิยมปลูกกันในกลุ่มของพ่อค้านักธุรกิจนะครับ คือพูดง่ายๆมันจะสวยงามนะครับปลูกไว้หน้าสำนักงานก็ดีนะครับจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะครับ โดดเด่นตรงใบนะครับใบเรียวมีริ้วเป็นริ้วนะครับเป็นริ้วและสีด่างๆอย่างนี้นะครับสวยมากนะครับ อันนี้ก็คือเตยทองหรือว่าเตยด่างนะครับเป็นไม้พุ่มนะครับแยกหน่อ ออกดอกหอมนะครับทนแล้งปลูกง่ายนะครับ ที่แน่ๆคือ เพื่อเป็นสิริมงคลและก็ความร่มรื่นในให้กับสำนักงานนะครับ คือส่วนมากจะปลูกในโรงแรมหรือว่าหน้าสำนักงานใหญ่ๆนะครับตอนนี้นะครับ ก็เรียกว่า เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่น่าน่าหามาปลูกนะครับ สนนราคาก็ค้นคว้านะครับ ไม่แพงนะครับต้นนี้ก็ปลูกง่ายนะครับแยกหน่อ เสริมดวงเรียกทรัพย์ ค้าขายร่ำรวยเพิ่มโชคลาภนะครับ นิยมปลูกไว้ หน้าบ้านหน้าสำนักงานนะครับ เป็น ไม้มงคลด้วยแล้วก็ไม้ประดับด้วยนะครับ เรียกว่าเสริมดวงกัน ได้ดีเลยทีเดียวนะครับต้นนี้นะครับก็เป็นความเชื่อนะครับแต่ว่า สำหรับคนเลี้ยงต้นไม้ก็จะมีความเชื่อว่า ปลูกแล้วจะร่มรื่นนะครับที่แน่ๆคือร่มรื่นนะครับร่มรื่นมากขึ้น เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองแก่สำนักงานหรือว่าธุรกิจการค้าขายก็จะร่ำรวยรุ่งเรืองมากขึ้นนะครับเรียกทรัพย์เสริมดวง เพิ่มโชคลาภ ให้กับตัวเราเองนะครับ ไม้มงคลชนิดนี้ก็เรียกว่าเตยทองนะครับผมหรือเตยด่างนะครับ เป็นไม้พุ่มนะครับแยกหน่อออกดอกหอมทนแล้งนะครับ ปลูกไว้เสริมทรัพย์เพิ่มโชคลาภค้าขายร่ำรวยนะครับผมสวัสดีครับ